ว้าว ดูสิ ฉันได้ ว้าว ดูสิ ฉันได้ปืนมาใหม่ด้วยเลย ทำไมต้องพูดสองครั้งวะ ไหนลองดูปืนนี้ดิ อุ้ย นี่มันปืนเอเลี่ยน อ้าว ลอยเลย อยากลองอ่ะ มันแรงแค่ไหนอะ ลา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  อะไรอ่ะ เฮ้ย เกมนั่นอะไรเนี่ย โอ้ ตายซะ มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แถมยิงรัวว่ะ มันเป็นลูกซองผสมปืนกลและก็เลเซอร์ด้วย โอเค ไหนดูหน้าศพใกล้ๆ สิ ถ้ามึงยิงซะขนาดนี้ มึงฆ่ากูเถอะ เอ้อ ช่างแม่ง เฮ้ย ดูสิ กูมีขวดน้ำระเบิดไฟไงล่ะ รู้ละ ข้าวหลามสักจานไหม ข้าวหลามสักถ้วยไหม เอาไปข้าวหลาม แวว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  เอาค้างเลย เว้อ ข้าวหลามบ้านพองเป็นแบบนี้อะนะ ไฟตก เอาคนมา
ความจำเต็มไม่ต้องลบนี่
เรียบร้อยครับ คุณไม่ แล้วล่ะ เฮ้ย ก็เป็นใครนะ ไม่สนใจพูดกันหน่อยอ่ะ เฮ้ย คนพูดกันหน่อยสิ พูดหน่อย ช่างแม่ง กูจะฆ่ามึง อัดคลิปอยู่ ค้าง
กินไหมอะ ข้าวเหนียวมูน
กิน
ไม่ใครจะถามว่า
7 โมงเท่าไหร่
7:30
อืม
7:30 ไปเร็วไปเอารถออกจะไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ที่บ้านก็ไม่มีข้าวกินเนี่ย 7:30 เออพอ จะไม่เอารถออกอีกเหรอ เอารถออกได้แล้วมั้ง อือ
บ่ได้ใส่เด้